เฮ้ย พูดอะไรไร้สาระนะฉันไม่เคยกระตือรือร้นสักกันหน่อย แล้วก็อย่ามาเสือกของเรื่องคนอื่นจะได้ไหม เอาอะไรของมันวะ เชอะ เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เป็นมาหรือเปล่าเนี่ย เอาละเอาละในเมื่ออี้เหมิงอาสาที่จะเฝ้ายามให้งั้นทุกคนก็กลับห้องไปพักผ่อนเถอะ อี้เหมิงระวังด้วยนะถ้าเกิดอะไรขึ้นให้ปลุกทุกคนทันที ไม่ต้องห่วงณที่กลางดึก มันดึกขนาดนี้แล้วป่านนี้ทุกคนคงเข้านอนกันหมดแล้ว เอาละ เวลาไม่เคยคอยท่าฉันต้องรีบจัดการก่อนที่เสี่ยวหยงจะกลับมา นั่นไงเจอแล้วกุญแจ ต้องรีบเข้าไปเอา หวังว่าตาแก่นี่คงจะไม่ตื่นเอานะ ตาแก่ ฉันขอเอากุญแจไปก่อนนะ นายจะทำอะไรนะ บ้าเอ้ยแม่งตื่นจนได้ เฮ้ย ผิดละเว้ย เฮ้ย ไอ้ลู่ยี่บิงแกทำบ้าอะไรนะเอากุญแจฉันคืนมาเนาะ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ไอ้ลู่ยี่หมิงมันขโมยกุญแจคลังอาวุธรีบหยุดเขาเร็ว หยุดนะไอ้ลู่ยี่บิง ลู่ยี่บิงเนี่ยทำบ้าอะไรนะหยุดเดี๋ยวนี้นะไฟ ตามมาติดๆเลย ใครจะหยุดก็บ้าแล้ว เฮ้ย บ้าเอ้ยไอเด็กเปรตขี้แอบ ตรงนี้มัน ห้องพยาบาลนี่นะ เอา ไปให้สุดทางเลยดีกว่า ฉันจะปล่อยแกไปกัดไอ้พวกบ้านั่น เชี่ยเอ้ย ทำไมอีกด้านที่มัดมันถึงหลุดล่ะ บ้าเอ้ยเกือบไปแล้ว ทำไมอีกด้านหนึ่งที่มัดไว้มันถึงหลุดล่ะ อ๋อ แบบนี้ก็ดีเลย ฉันจะต้องไม่ลำบากแก้เชือกเองด้วยซ้ำ เดี๋ยวพวกเรารีบวิ่งไป เอ๊ะนั่นมัน เวละไอ้สารเลวลู่ยี่หมิงมันปล่อยให้เฉินชงออกมาจากห้องพยาบาลนี่เขาพยายามที่จะฆ่าทุกคนใช่ไหมเนี่ย บ้าเอ้ยฉันไม่คิดเลยว่าไอ้เด็กเวรนั่นจะเลวได้ขนาดนี้ฉันตัดสินเขาผิดจริงๆแล้วเราจะทำยังไงต่อดีล่ะคุณปู่อาวุธของเราทั้งหมดอยู่ในคลังอาวุธ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องร่วมมือกันขังเด็กคนนี้เอาไว้ในห้องพยาบาลอีกครั้ง กระจายตัวออกไปใช้วิธีที่เสี่ยวหยงสอนเราระวังตัวด้วยอย่าให้โดนกัดได้ ค่อยๆย่องไป จังหวะนี้แหละ ตอนนี้แหละคือโอกาสของเรา จับได้แล้ว เราจับได้แล้ว เราควบคุมเขาได้แล้ว ระวังจับเขาไว้และพาเขากลับเข้าไปในห้องพยาบาล นับ3แล้วผลักเขาเข้าไปนะ1 2 3เอ้ย เอ้ย ตุ้ม โอ้ย บ้าเอ้ยนี่มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย มีแค่ฉันคนเดียวหรือเปล่าที่รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยขัดขืนอะไรเลย มันง่ายจนน่าประหลาดใจฮะ ฉันก็รู้สึกเหมือนกันละ เว้ยแล้วไงเราเสียเวลาจากตรงนี้นานไปแล้วไอเด็กเปรตนั่นคงคว้าอาวุธไว้ทั้งหมดแล้ว คุณเรียกใครว่าไอเด็กเปรตนะครับ ชิบ้าเอ้ย <laughs> ฉันไม่รู้ว่าไอสารเลวเจียงเสี่ยวหยงมันซ่อนอาวุธไว้ที่ไหน ในคลังมีอาวุธแค่อันเดียว แต่ก็เอาเถอะ ช่างมันละกัน <laughs> จัดการกับพวกนายเสร็จเดี๋ยวที่เหลือฉันจะไปหาเอง ถอยไปซะไอ้แก่ ถอยไปอยู่ห้องด้านหลังซะ ลู่ยี่หมิงทำบ้าอะไรอยู่นะพี่เสี่ยวหยงเขาช่วยชีวิตเราเอาไว้นะ นี่นายไม่เคยได้ยินคำหนึ่งอย่างนั้นเหรอ ความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่สามารถกลายเป็นความเครียดแค้นอันใหญ่ยิ่งได้ นายก็ดูเขาสิเขาทำตัวยิ่งใหญ่อยู่คนเดียวบังคับเราตลอดตอนนี้เราจะกลายเป็นทาสเขาไปแล้ว ไอเด็กเปรตไอเด็กเนรคุณสอนอะไรไม่ได้เลย ลู่หมิงอย่าทำแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องพูดมากหุบปากและถอยไปซะ รีบๆถอยไปดิวะ ภาพตัดมาที่เจียงเสี่ยวหยง เลี้ยวไปอีกสี่แยกก็จะถึงคฤหาสน์จินยูละ แถวนี้เส้นทางมันซับซ้อนระวังตัวให้ดีนะไอ้หนู อาจจะมีพวกสัตว์ร้ายซ่อนตัวอยู่ เมื่อน้องชายเจอสิ่งที่ตามหาแล้วมาหาเราที่สวนลองเซียนนะ พวกเราจะรออยู่ที่อาคาร8เข้าทางประตูข้างไม่ใช่ประตูหลักจำไว้ ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เราควรไปช่วยเขาไม่ใช่เหรอ ท้ายที่สุดเขาก็ช่วยเราไว้ เอ้ย พวกเราไม่รู้ว่าที่คฤหาสน์มีอะไรอยู่ ถ้าหากเราเดินเข้าไปเจอฝูงซอมบี้ พวกเราก็คงจะไม่รอด แล้วเราจะปล่อยให้เขาไปตายอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เราเตือนเขาทุกอย่างแล้วล่ะ น่าเสียดาย เขาเก่งมากจริงๆ ณ ที่คฤหาสน์จินอยู่ ไฟก็ดับ สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี เฮ้อ จางเซิงเจ๋อจะสามารถจัดการงานของเขาให้สำเร็จได้ไหมนะ อุ้ย ช่างแม่งแล้วกัน ฉันเก็บกดมานานเกินไปแล้ว คืนนี้ฉันจะระบายมันออกมา ไม่งั้นฉันคงนอนไม่หลับ ใช่แล้วล่ะ จางเซิงเจ๋ออยู่ข้างนอกคนเดียว ป่านนี้คงตายห่าไปแล้ว เราจะไปหาความสุขกัน เราจะมัดภรรยามันไว้เพื่อไม่ให้มันฆ่าตัวตาย ใช่แล้วใช่แล้ว ใครจะรู้ว่าเวลาของเรามาถึงเมื่อไร เราควรจะสนุกกับมันก่อนดีกว่าจะได้ไม่มานั่งเสียใจทีหลัง เฮ้ย บ้าเอ้ย เออ ได้ แต่ระวังหน่อยล่ะอย่าให้ผู้หญิงคนนั้นตายล่ะ แน่นอนเราจะเบามือที่สุด นายจะมาแจมด้วยหรือเปล่า เหรอ มีอะไรแปลกๆ เฮ้ย อะไร ทำไมไม่พูดล่ะ งั้นนายก็คนสุดท้ายแล้วกันนะ พวกเราขอแจมก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก่อน ทำไมซอมบี้ตรงถนนด้านนอกมันตายกันหมดล่ะ เอ้า โอ้โห ไม่รู้หรือไงว่าวันที่พวกมึงจะชิบหายจะมาถึงกันแล้วเนี่ย <laughs> เอาเลยก็ผมเป็นยังไงบ้างนะสำหรับมังงะเรื่องนี้เราก็ดำเนินเนื้อเรื่องมาถึงตอนที่ 19 กันแล้วนะครับโอ้โห ก็จะถึง 20 แล้วนะครับ ก็เดือดเหมือนเดิมเลยนี่ครับไอ้บ้านั่นว่าแล้วมันต้องทรยศนะครับทุกคนแต่ว่าพระเอกเราเหลี่ยมกว่านะครับพระเอกเราเหลี่ยมกว่าเหมือนว่าพระเอกเราจะมีตอนที่ว่าพระเอกเราน่ะสั่งให้ซอมบี้มันทำอะไรสักอย่างอ่ะตอนนั้นเขาไม่ได้บอกเรานะครับแต่ว่าพระเอกอาจจะสั่งอะไรสักอย่างให้กับซอมบี้นะครับเห็นไหมซอมบี้มันไม่ขัดขืนในพวกที่ พวกของเพื่อนพระเอกเลยที่ว่าจับจากไอ้ซอมบี้เข้าไปในห้องเหมือนเดิมอ่ะก็คือมันไม่ขัดขืนเลยนะครับแต่ว่าพอเห็นไอ้หน้าเหี้ยนี่จะกัดอย่างเดียวเลย
อันนี้น่าสนใจนะสำหรับตอนต่อไปเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้นั่นจะรอดหรือเปล่านะครับผมสำหรับตอนต่อไปนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างนะฮะสนุกกันหรือเปล่าใครที่ชอบมังงะเรื่องนี้ใครที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ใครที่รอเรื่องนี้อยู่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้พากย์มังงะเรื่องนี้ต่อๆไปนั่นเอง นะครับที่สำคัญกดไลค์ผมเยอะๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับผมแปลเองเลยนะครับถ้ามีคำในที่ผิดพลาดหรือว่าอาจจะงงๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับก็นะครับเหมือนเดิมเลยเนี่ยกดไลค์ผมเยอะๆเลยนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมเอาแล้วผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมมาเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะผมว่าจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ